วัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ก็เราอยู่กันแบบยาวๆนะคะ จนมาถึงช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงสุดท้ายของวันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงของการจับแจกรางวัลนะคะสำหรับลูกค้าที่ช็อปนะคะ ภายในมหาชัยกรุ๊ปของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ต้องยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เข้าสู่ภายในงานช็อปแหลกแจกกระจายนะคะ เป็นคำขอบคุณนะคะ แทนคำขอบคุณให้ลูกค้าร้านมหาชัยกรุ๊ปนะคะสำหรับสาขานี้นะคะ เป็นสาขาเหล่านาดี พรุ่งนี้ก็จะไปอีกหนึ่งสาขาก็คือเป็นสาขาชวนชื่นนะคะ วันนี้เราจะมาจับแจกกันอย่างที่ได้บอกตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ ครบรอบ 12 ปีทั้งทีนะจะมาแจกแบบรางวัลเล็กๆไม่ได้ เรามีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีทองคำ1สลึงอีก 6 รางวัลนะคะสำหรับในช่วงนี้เราจะมีรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ มีทั้งพัดลมนะคะจำนวน 3 รางวัลหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ 3 รางวัลค่ะ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์2รางวัลนะคะ คูปองแทนเงินสดมูลค่า 3,000 บาท 3 รางวัลมือถือ Samsung A06 นะคะ1รางวัลและคูปองแทนเงินสดมูลค่า 5,000 บาทนะคะจำนวน 2 รางวัล ตู้เย็นนี่ฝั่งบริเวณด้านขวามือนี้นะคะ1รางวัลและทองคำ1สลึงจำนวน 6 รางวัลนะคะ ซึ่งตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่ทุกท่านรอคอยนะคะ ทุกท่านพร้อมที่จะจับรางวัลหรือยังคะ อุ๊ยไม่มีเสียงสงสัยท่านผู้บริหารอาจจะยังไม่มาจับแน่เลย พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะรางวัลแรกนะคะที่เราจะมาจับรางวัลก็คือรางวัลพัดลมก่อนเลยนะคะ3รางวัลแน่นอนค่ะ ดิฉันก็จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเฮียเล็กค่ะท่านผู้บริหารสาขาเหล่านาดีขึ้นมาจับรางวัลขอเสียงปรบมือให้เฮียเล็กด้วยนะคะ เรียนเชิญเฮียเลยค่ะ เฮียจับมา3รางวัลรวดเลยนะคะ รางวัลแรกเป็นพัดลม Jisulife นะคะ FA53 จำนวน3รางวัลค่ะ โอ้ซาวตื่นเต้นมากขอบคุณซาวมากค่ะ โอเคแทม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 ใครจะได้พัดลมกลับบ้านไปนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นชื่อของคุณลูกค้านะคะ สามารถขึ้นมารับรางวัลได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะ3รางวัลนะคะ จะเป็นของใคร และสำหรับผู้ที่รับรางวัลพัดลม ได้แก่คุณธีรดาถนอมพันธ์ค่ะ คุณธีรดาถนอมพันธ์นะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงาน อ๋อเบอร์โทรศัพท์ ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 1218XX นะคะ ต่อไปนะคะ คุณสายจิตชัยจักรค่ะ คุณสายจิตชัยจักรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 089 066 48 ตืดตืดนะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะที่รับพัดลมก็คือ คุณสำริดมีจิต ชัย อะไร <laughs> ขออภัยนิดหนึ่งนะคะ คุณสำลิดมีจิตชัยนะคะ เบอร์โทร 08267945 ตืดตืดนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะสำหรับท่านที่รับพัดลมค่ะเฮียเล็กค่ะ ต่อไปขอแจกมอบ